ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์ พักกายพักใจกับเรา พันธกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้เราจะใคร่ครวญกันในความจริงที่ว่า พระเจ้าคือพระบิดาของเรา ขณะที่เราเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการใคร่ครวญ ให้เราอยู่ในท่าที่ผ่อนคลาย สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ปลดปล่อยความตึงเครียดในร่างกายของคุณให้คลายลง เมื่อคุณเข้ามาฟังพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อระลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ และความรักอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระองค์ที่ทรงมีต่อคุณ พระเจ้าทรงรับคุณเป็นลูก ในฐานะบุตรที่ล้ำค่า ที่คุณสามารถเอ่ยคำอธิษฐานได้อย่างมั่นใจว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย โปรดช่วยเราให้ซาบซึ้งกับความหมายของการมีสิทธิในการเรียกพระองค์ว่าพระบิดา ดีเหลือเกินที่เราเรียกพระองค์ว่าพระบิดาได้ ได้อยู่ในครอบครัวนิรันดร์กับพี่น้องทั่วโลก โปรดเตือนใจเราในค่ำคืนนี้ ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวตามลำพังอีกต่อไป ในมัทธิวบทที่หกข้อที่เก้า พระเยซูทรงสอนเหล่าสาวกดังนี้ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงอธิษฐานเช่นนี้ว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ จากแนวทางมากมายที่พระเยซูสามารถเลือกใช้ เพื่อสอนสาวกให้เริ่มต้นอธิษฐาน พระองค์ทรงเลือกวลีนี้เพื่อขึ้นต้นการอธิษฐาน คือข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย คำเรียกนี้ให้ความอุ่นใจอย่างล้ำลึก โดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกเหมือนถูกลืม โดดเดี่ยว ถูกทอดทิ้ง หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า เราได้รับสิทธิที่จะพูดคุยกับพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ได้อย่างใกล้ชิด และมีความสัมพันธ์กับพระองค์เป็นการส่วนตัว ไม่ว่าเราจะเป็นใคร หรือเคยทำอะไรมาก่อนก็ตาม เราได้รับเชิญให้เรียกพระองค์ว่า พระบิดา ไม่ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน หรือจะค่ำมืดดึกดื่นเพียงใด พระบิดาบนสวรรค์ของเราทรงอยู่ใกล้เราเสมอ รวมถึงครอบครัวของพระองค์ด้วย พระเจ้าปรารถนาให้เราเรียกพระองค์ว่าพระบิดา สิ่งนี้ช่วยให้คุณมั่นใจขึ้นอย่างไรบ้าง ใช้เวลาแห่งการใคร่ครวญนี้ วางภาระทั้งหมดของคุณไว้ที่พระบิดาของเรา ผ่านการอธิษฐานในค่ำคืนนี้ และรอคอยพระองค์ผู้ทรงกระทำการเพื่อคุณ ซึ่งเป็นบุตรที่รักของพระองค์ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข เพื่อผ่อนคลายร่างกายของคุณ ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณได้รับการเติมเต็ม จากการสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้นในแผ่นดินโลกขอประทานอาหารประจำวันแก่พวกข้าพระองค์ในวันนี้ และขอทรงยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนพวกข้าพระองค์ยกโทษบรรดาคนที่ทำผิดต่อข้าพระองค์ และขออย่าทรงนำพวกข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พวกข้าพระองค์พ้นจากความชั่วร้ายองค์พระผู้เป็นเจ้าที่รัก ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระองค์ และทรงรับเราไว้เป็นบุตรของพระองค์ โปรดช่วยเราให้พักสงบกับพระองค์ในเวลานี้ และเททุกอย่างในใจของเราออกมา เหมือนกับเด็กคนหนึ่งระบายกับพ่อของเขา เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่ สามถึงห้า กล่าวดังนี้ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ประทานพรฝ่ายวิญญาณทุกอย่างแก่เราในสวรรคสถานโดยพระคริสต์ ดังเช่นในพระคริสต์พระเจ้าทรงเลือกเราตั้งแต่ก่อนทรงสร้างโลก เพื่อให้เราบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ล่วงหน้าด้วยความรัก ให้เป็นบุตรของพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ ตามความชอบพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ ให้เราจบลงด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ เราเป็นของพระองค์ผ่านทางพระคริสต์ เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมรดกร่วมกับพระบุตรของพระองค์ ซึ่งสิ่งนี้เราไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นเองได้ สิ่งที่เราอยากทำคือการเข้ามาและขอบพระคุณถึงความรักของพระองค์ ขอบพระคุณที่ทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา เราไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าการได้เดินจูงมือกับพระองค์ไปในแต่ละวัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน